สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เวลา 11.00 น.นะครับ 5 โมงเช้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสนบ่อแก้วนะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับ แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ สวนสนบ่อแก้ว เราขับรถมาแล้วก็ถึงเลยนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นสบายนะครับ อากาศเย็นสบาย แต่ว่าแดดก็จะจ้านิดนึงร้อนนิดนึงนะครับ แต่ว่าอากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ มีทั้งคนไทยทั้งก็ต่างชาตินะครับ บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสวนสนบ่อแก้ว ร่มรื่นดีนะครับ สวนสนบ่อแก้ว อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ
เอาไว้พอไม่เท่า ก่อนเข้าสวน ต้น ต้น เดี๋ยวคนละต้นเลย
คนละต้นคนละต้น
เออมันจะงามเออจ้า
สำหรับใครที่จะมาเที่ยวภาคเหนือช่วงนี้ก็แนะนำนะครับ อากาศกำลังเย็นสบายนะครับ ไม่ร้อนแต่ก็ไม่หนาวมากจนเกินไปนะครับ นักท่องเที่ยวก็มีมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคนไทยทั้งต่างชาตินะครับ มีทั้งรถส่วนตัวแล้วก็เช่ารถตู้กันมานะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับสำหรับสวนสนบ่อแก้ว
ยายมันมีหนามด้วยอ่ะ ทำไมลำต้นใหญ่ๆมันไม่มีหนามเลยลำต้นเล็กๆมันมีหนาม